กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ตาง่วงนอนใช้สิทธิ์ประกันสังคมได้ไหมคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยพวกสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของเราไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประกันสังคมบัตรทองต่างๆที่เป็นสิทธิ์การรักษาขั้นต้นนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคิดง่ายๆแน่นอนโรคที่อันตรายร้ายแรงถึงชีวิต อันตรายร้ายแรงถึงอวัยวะสูญเสียเหล่านี้ครอบคลุมแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ส่วนในเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงกล้ามเนื้อตาตกกล้ามเนื้อตาจะปิดเนี่ยแบบนี้ครอบคลุมไหมก็โดยส่วนใหญ่หากเขาปิดจนบังการมองเห็นของเราเลยใช้ชีวิตไม่ได้มองไม่เห็นลานสายตาแหว่งแบบนี้สิทธิ์ขั้นพื้นฐานทุกสิทธิ์ครอบคลุมอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นแค่ตาปรือเล็กน้อยไม่สวยงามแต่ไม่ได้บังไม่ได้มีผลเสียแบบนี้ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ครอบคลุมเหตุเพราะมีคนไข้ที่เป็นร้ายแรงถึงขั้นสูญเสียดวงตาสูญเสียการมองเห็นรออยู่ใช้สิทธิ์เหล่านี้อีกเยอะมากๆเลยดูแลไม่สามารถที่จะทันทุกคนอย่างรวดเร็วได้เพราะฉะนั้นสิทธิ์ในเรื่องของความสวยงามเช่นกล้ามเนื้อตาไม่สวยงามปื้อๆแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้ครอบคลุมนะคะก็อาจจะจำเป็นต้องจ่ายเงินเองเพิ่มเติมในเรื่องของความมั่นใจของเรามากขึ้นหรือทั้งนี้ทั้งนั้นหากยังไม่มั่นใจปรึกษาคุณหมอที่ตามสิทธิ์ของเราก่อนได้ค่ะ